เป็นไงครับผมนะเครื่องตัวใหม่ของเราเป็น8แรงนะครับ8แรงตัวนี้นะครับเป็นรุ่นมิซุโมโตะนะมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับนะที่เราสตาร์ทให้ดูเป็นรุ่นกุญแจสตาร์ทนะครับสตาร์ทง่ายมากฟังเสียงท่อนะครับฟังเสียงท่อเห็นไหมเสียงเครื่องนะครับเครื่อง smooth มากเสียงท่อแน่นมากมันเกิดมาจากลูกสูบนะครับที่ใหญ่แล้วก็แน่นนะครับผมนะไม่เหมือน 6.5 แรงหรือ 5.5 แรงทั่วไปนะครับพี่เอกลองปิดดูพี่ เห็นไหมปิดก็ปิดง่ายนะครับผมเรามาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับเรามีด้วยกัน2รุ่นนะครับรุ่นดึงสตาร์ทนะครับรุ่นดึงสตาร์ทเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่แค่ดึงสตาร์ทก็ง่ายมากๆนะครับผมนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นกุญแจนะครับที่เราโชว์ให้ดูนะครับตัวนี้ มาตรฐานญี่ปุ่นหมดเลยคอยคาบูคอยไฟนะครับผมใช้วัสดุเดียวกันนะครับมีให้เลือกเฉพาะเครื่องนะครับไม่รวมแบตเตอรี่หรือลูกค้าไม่มีแบตเตอรี่ซื้อพร้อมแบตเตอรี่ก็ได้นะครับผมเครื่องตัวนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง 1 ใส่หางเรือใส่ปั๊มพ่นยานี่ใส่ปั๊มพ่นยาแบบนี้นะครับสามารถทำได้นะครับผม 2 ใส่ปั๊มสูบน้ำแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้เอาไปใส่รถโกคาร์ทนะครับดีกว่าเครื่องรุ่นก่อนๆแน่นอนเพราะมันแน่นนะครับนะเริ่มต้นเพียง 2,250 นะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ